เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2554 ที่ผ่านมา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุเสด็จณห้องประชุมชั้น 9 อาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทย เป็นองค์ประธานการประชุมคณะกรรมการโครงการ คืนชีวิตให้พ่อแม่เพื่อลูกน้อยที่ปลอดเอดส์ ในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุได้ทรงพิจารณาเรื่องนโยบายการป้องกันการถ่ายทอดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูก และแนวทางการดำเนินงานของโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูก หลังการปรับเปลี่ยนนโยบายการป้องกันการถ่ายทอดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูก สำหรับประเทศไทยปีพุทธศักราช 2554 ของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และทรงพิจารณาเรื่องแนวทางการดำเนินงานของโครงการ คืนชีวิตให้พ่อแม่เพื่อลูกน้อยที่ปลอดเอดส์ โครงการคืนชีวิตให้พ่อแม่เพื่อลูกน้อยที่ปลอดเอดส์เป็นโครงการสืบเนื่องจากความสำเร็จของโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูก และได้ถูกนำไปขยายผลเป็นนโยบายโดยกระทรวงสาธารณสุข ทำให้สามารถลดการติดเอดส์ในลูกที่มีแม่ติดเชื้อลง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุจึงได้ทรงตระหนักถึงปัญหานี้และประทานแนวคิดในการลดปัญหาดังกล่าว ด้วยการรักษาพ่อแม่ที่ติดเชื้อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและอายุยืนนาน ด้วยแนวคิดดังกล่าว ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย จึงได้สนองแนวพระราชดำริจัดทำโครงการนี้ขึ้น เป็นการช่วยเหลือทางด้านจิตใจและสังคม การแก้ไขปัญหาทางครอบครัว รวมถึงการแนะนำวิธีการกินยาต้านไวรัสเอดส์ที่ถูกต้อง โดยมีโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 3 โรงพยาบาล ได้แก่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา และโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์